วันนี้นะคะ workpoint today ค่ะ ชวนพูดคุยกันถึงเรื่องของวัคซีนทางเลือกนะคะ อย่างวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ เราก็จะติดตามข่าวนะคะ เราก็เห็นว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวดีนะคะ เพราะว่ามีการทำสัญญาของวัคซีนทางเลือกอย่างโมเดอร์นาไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ก็เป็นการทำโดยทางองค์การเภสัชกรรมและบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดค่ะ ที่เขามีการเจรจากัน แล้วก็เป็นตัวแทนผู้นำเข้านะคะไทยเนี่ยได้ล็อตแรกมาอยู่ที่ ห้า ล้านโดสในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้นะคะ แต่ว่า ห้า ล้านโดสก็จะแบ่งเป็นส่วนของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลรามาธิบดี และโรงพยาบาลศิริราช จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดสค่ะ ส่วนของโรงพยาบาลเอกชนที่จัดสรรกันเองนะคะ ก็เหลืออยู่ที่ สามจุดเก้า ล้านโดสค่ะ เป็นคำถามที่สังคมตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่าสภากาชาดได้มีการไปตัดยอดที่ทางโรงพยาบาลเอกชน ควรจะได้รับมาหรือไม่ค่ะ วันนี้ประเด็นทั้งหมดนะคะ workpoint today สรุปให้ฟังค่ะ พอสังคมมีคำถามออกมาแบบนี้นะคะ ทางสภากาชาดค่ะ ก็ออกมาชี้แจงผ่านทาง Facebook ที่มีชื่อว่า The Thai Red Cross Society นะคะ ระบุบอกว่าตามที่มีผู้เข้าใจว่าสภากาชาดไทยตัดยอดวัคซีนจำนวน หนึ่ง ล้านโดส จากจำนวนวัคซีน ห้า ล้านโดส ที่องค์การเภสัชกรรมสั่งซื้อจากผู้แทนจำหน่ายนั้น สภากาชาดไทยขอเรียนยืนยันตามหนังสือจากบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด ถึงสภากาชาดไทยเรื่องการแจ้งยืนยันการจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาของสภากาชาดไทยลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าตามที่ได้รับการติดต่อจากสภากาชาดไทยตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อขอจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาจำนวน หนึ่ง ล้านโดส โดยเริ่มส่งภายในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ และขอทำสัญญาซื้อขายโดยตรงกับทางบริษัท แต่เนื่องจากทางบริษัทยังไม่สามารถทำสัญญาโดยตรงกับทางสภากาชาดไทย สำหรับวัคซีนที่จะมาถึงในภายปีภายในปีนี้ จึงจำเป็นต้องซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมซึ่งทางบริษัทได้มีการแจ้งกับทางองค์การเภสัชกรรมให้ทราบตั้งแต่ต้น ว่าวัคซีน หนึ่ง ล้านโดสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นของสภากาชาดไทย ดังนั้นการสั่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาจำนวน หนึ่ง ล้านโดสของสภากาชาดไทย จึงไม่ได้เป็นการไปตัดยอดมาตามที่เข้าใจ แต่ว่าเป็นการสั่งจองเอาไว้ก่อนแล้ว แยกจากจำนวนวัคซีน สี่ ล้านโดสค่ะจากนี้นะคะ ทางสภากาชาดไทยค่ะ ก็มีการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นาเอาไว้ด้วยนะคะ บอกว่าตามที่สภากาชาดได้มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเรื่องขอความร่วมมือ ในการแจ้งจองวัคซีนสำหรับฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางและกลุ่มอื่นๆ โดยเงื่อนไขก็คือต้องสนับสนุนงบประมาณค่าวัคซีนโมเดอร์นาราคา หนึ่ง พันหนึ่งร้อย บาทต่อโดส ให้แก่สภากาชาดไทย และต้องนำไปฉีดให้กับประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สภากาชาดขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสิ้น สามสิบแปด จังหวัด ที่ดำเนินการแจ้งการจองวัคซีนเข้ามายังสภากาชาดไทยแล้ว โดยทางสภากาชาดไทยค่ะ จะทยอยจัดสรรวัคซีนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการตั้งคำถามรวมถึงการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดหาการจัดสรรวัคซีนทางเลือกอย่างโมเดอร์นาเนี่ยเกิดขึ้นอยู่เสมอจากภาคของประชาชนค่ะ เนื่องจากว่าวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยอย่างที่หลายท่านทราบนะคะ ว่าก็เป็นวัคซีนที่ประชาชนต้องดิ้นรนจ่ายเงินเพื่อที่จะได้รับกันเองนะคะ โดยที่ก็จะเป็นวัคซีนทางเลือกตามที่ภาครัฐมีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีคนที่ไปเสียเงินจองกันมากมายเลยค่ะประชาชนก็เลยกลัวว่าเมื่อประชาชนยอมเสียเงินเองแล้ว ยอมจ่ายเองแล้ว หรือว่าดิ้นรนกันขนาดนี้เนี่ย ถ้าหากว่ามีการตัดโควต้าวัคซีนไปแล้วสุดท้ายก็วัคซีนไม่มาถึงประชาชนจะทำกันยังไงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย เคยมีกรณีของเอกสารหลุดนะคะ ช่วงนี้เอกสารคือหลุดบ่อยมากค่ะ เอกสารหลุดจากกรมสารบรรณทหารถึงสภากาชาดไทยเนี่ยเขามีการเขียนเรื่องขอรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาให้กำลังพลและครอบครัวนะคะ และทางกองทัพไทยก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นเอกสารจริง แต่ว่าเป็นการกระทำโดยพลการส่งผลให้มีการยกเลิกเอกสารดังกล่าวไปแล้วในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ก็ยังมีเอกสารหลุดอีกหนึ่งฉบับที่กองสาธารณสุขอบจ.สกลนคร ส่งถึงผู้บริหารฝ่ายต่างๆของอบจ.สกลนครค่ะ เพื่อขอให้สำรวจรายชื่อบุคลากรในสังกัดที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดมาก่อน เพื่อจะไปจองวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทยมาให้เป็นผู้มาให้ผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและบุคคลในครอบครัว ก็เป็นบุคคลที่มีตำแหน่งยศสูงๆนะคะในทางราชการค่ะ ซึ่งเอกสารนี้เนี่ยก็เป็นเอกสารจริงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าทางอบจ.สกลนครค่ะ ชี้แจงบอกว่าเฮ้ยไม่ได้จะมีการจัดสรรจริงๆ แต่ว่าเอกสารนี้เนี่ยเป็นเพียงการสำรวจความประสงค์เท่านั้นเองนะคะ นี่ยังไม่รวมถึงกรณีที่หลายๆโรงพยาบาลเอกชนค่ะ ตอนนี้เริ่มออกมาคืนเงินจองวัคซีนโมเดอร์นาแล้วนะคะ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางโรงพยาบาลอินทรารัตน์เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครนะคะ เขาก็มีการส่งอีเมลเรื่องการคืนเงินค่ามัดจำวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาถึงผู้จองวัคซีนให้กับโรงพยาบาลบางรายค่ะ โดยให้เหตุผลนะคะ บอกว่าทางโรงพยาบาลได้รับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นาจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ในจำนวนที่ไม่ครบตามจำนวนที่โรงพยาบาลสั่งจองไป จึงทำให้โรงพยาบาลไม่สามารถจะจัดสรรวัคซีนให้กับผู้จองได้ ทางโรงพยาบาลจึงขอคืนค่ามัดจำวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาให้กับผู้รับบริการ โดยจะคืนมัดจำให้ภายใน สิบห้า วันทำการ หลังจากที่ได้รับหลักฐานครบถ้วนแล้ว และขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีคนเข้าไปสอบถามที่หน้าเพจและแอดมินนะคะ ก็มีการเข้ามาชี้แจงค่ะบอกว่าทางโรงพยาบาลได้รับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นาเข้ามาน้อยกว่าจำนวนที่สั่งจองไปกับทางองค์การเภสัชกรรม การจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นานี้ทางโรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆ เนื่องจากว่าเป็นมติของสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งมีหลายโรงพยาบาลที่โดนตัดโควต้าไป และได้รับการจัดสรรมาน้อยกว่าจำนวนที่สั่งจองไปเช่นกันค่ะเมื่อเกิดกรณีนี้นะคะ ก็เลยทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งค่ะ ต่างรีบออกมาชี้แจงยืนยันนะคะว่าส่วนของตนเนี่ยยังคงมีโควต้าที่ครบถ้วนจำนวนวัคซีนอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นใครที่จองวัคซีนมากับโรงพยาบาลของเราไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ ก็หลายโรงพยาบาลเลยออกมาประกาศว่ายังคงมีวัคซีนให้ตามที่มีการเปิดให้จองก่อนหน้านี้นะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลวิมุตติ โรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและปิยเวช โรงพยาบาลวิภาวดีเป็นต้นค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตอนนี้ประชาชนค่ะมีความตระหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน หรือว่ามีอะไรก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวจริงหรือเอกสารหลุดออกมาเนี่ยประชาชนก็ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคนก็ค่อนข้างจะคอยจับจ้องกันเลยแหละว่าวัคซีนที่มาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ภาครัฐจัดสรรอย่างเช่นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาซึ่งทั้งสองก็เป็นชนิดของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ สรุปแล้วเนี่ยมันจะตกมาสู่ประชาชนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าจะมีกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มไหนที่ตัดหน้าเอาวัคซีนไปอีกหรือไม่นะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวเรื่องของวัคซีน ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะช่วยกันเป็นหูเป็นตาเหมือนกัน แล้วก็ใครที่ไปจองวัคซีนโมเดอร์นาที่โรงพยาบาลไหน มีการได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลว่าจะมีการคืนเงินเนื่องจากว่าไม่มีโควต้าวัคซีนมาเพียงพอหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์เข้ามาฝากกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็สมควรที่จะเป็นวัคซีนหลักที่ทุกคนได้รับฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเหมือนกันทุกคนค่ะ วันนี้ก็มารวบรวมนะคะ สรุปเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนโมเดอร์นาที่ตอนนี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้ลิงก์นี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ